อันนี้คือเดี๋ยวสรุปให้พี่พลจะได้กลับไปซ้อมนะครับ หักขึ้นสับลง ลูกนี้ผ่านอีกสักหนึ่งบอล
ว่า คลิปที่ส่งให้ไปดู ราคาตีได้ดีกว่าวันแรกๆนะ
เอาแน่นอนแน่นอนถือว่าภาพรวมได้แล้วขาดการซ้อม
ครับ
ต้องซ้อมไปออกรอบไปซ้อมไปออกรอบไป
ที่ส่งให้ไปมันเหมือนมันจะ
ใช่ไหมใช่ไหมชัดเจนเลยใช่ไหม
ตีดีกว่าแรกๆเยอะ
โอเคเอา step ต่อมาก็ set turn to ใช่ไหมหักหันดันออกวันนั้นพี่ต้องหักให้แรงหน่อยเพื่อให้ตัวมันหมุนนะ เซตหัน ดันเลย ค้างไว้ดูดี การดันกับการตีไม่เหมือนกันการดันก็คือใช้แรงเหวี่ยงแล้วก็ ผลักมันออกไปเราต้องการ target ต้องการความแม่นยำนะครับ นะเราต้องเหวี่ยงขึ้น ปล่อยไม้แล้วดันออก drop push ค้างไว้อันนี้ความคิดดีนะทำให้เชื่อมกันหน่อยอันนี้ขึ้นกับลงไม่ค่อยเชื่อมกันเท่าไหร่เอาไหล่เป็นหลักมือมันตีไม่ตีมั่งไม่ตีมั่งช่างมันเดี๋ยวไปซ้อมเอาอันนี้ก็คือสูตร2ที่ต้องใช้หันหลังดันออก ค้างไว้พี่ยังเอามือไปตีมันอยู่นะพี่ต้องล็อกมือนิดนึงตึงๆไว้แล้วก็ดัน ดัน อีกสักหนึ่งบอล หลังดัน ป้า ค้างอีกทีหนึ่งลูกติ่ง เสร็จแล้วเปลี่ยนไม้นะครับเดี๋ยวไล่อันนี้ให้หมดจนถึง driver driver จะเป็นการหมุนพุงนะดัน เอาพักก่อนครับพี่